ของจีนหรือตัวรัฐมนตรีหรือตัวอธิบดี
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีสวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ประชาชนนะขี้หดตดหายนะเมื่อวานผมขึ้นไปในบนเวทีไทยไม่ทนผมก็พยายามบอกว่าพยายามเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนบอกว่าวัคซีนที่มันเหี้ยๆเนี่ยนะที่มันไม่ดีเนี่ยนะต้องใช้คำว่ามันไม่ดีจริงๆนะคุณ นะก็คือชิโนแวค กับเอสตราเซเนกาเนี่ยขออนุญาตนะฮะ ชิโนแวคกับเอสตราเซเนกาเนี่ยนะ ไม่ต้องเอาเข้ามาได้ไหม ไม่ต้องเอาเข้ามาเลยได้ไหม แม่งเพราะเอาเข้ามาประชาชนแม่งก็กลัว ฉีดยังไงวะฉีด ไอ้หามึงบอก ในประเทศไทยบอกฉีดแล้วไม่ตายหรอกเข้าใจได้นะแต่ต่างประเทศเนี่ยฉีดแล้วตายดิประชาชนเสพข้อมูลทั่วโลกแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เสพข้อมูลแค่ประเทศไทย เข้าใจไหมเนี่ย หมายถึงรัฐบาลนะเข้าใจไหม นะ วันนี้เนี่ยนะ วัคซีนเนี่ย effective เนี่ยของวัคซีนของวัคซีนเนี่ยที่ฉีดแล้วมีปัญหากับคนเนี่ย มันมีทั่วโลก ก็เนื่องด้วยอะไรวัคซีนมันเป็นของใหม่ไง ของใหม่แล้ว panic ตรงเนี้ย เวลาประชาชนเนี่ยเขาได้รับผลกระทบเนี่ยนะ ไม่ต้องเป็นคนไทยหรอก ฝรั่งตาน้ำข้าวนี่แหละ ฉีดก็ยังมีปัญหา ไอ้ประชาชนชาวไทยเนี่ยมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มันเสพข้อมูลเนี่ยมันเสพข้อมูลจากทั่วโลก ถูกว่ามันได้เสพแค่ในเมืองไทยรู้กันเองทำกันเองตายกันเองไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าตัวไหนไม่ดีประชาชนก็รู้ไงกำลังจะพูดอย่างนั้น และไอ้แทบตัวไม่ดีเนี่ย ผมก็พูดบนเวทีไทยไม่ทนบอกว่าลดลงได้ไหม การสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยเพราะมันคือภาษีประชาชน หรือไม่ต้องเอาเข้ามาเลยเพราะไม่มีใครกล้าฉีด ได้ไหม ไม่ได้พูดให้กลัว การพูดแบบนี้กำลังส่งเสริมให้ประชาชนมีความมั่นใจ ว่าเออถ้าไม่เอาเข้ามาไอ้ตัวไม่ดีอะ แล้วเปลี่ยนเอาตัวดีเข้ามา จะเสริมความมั่นใจให้ประชาชนกล้าฉีดเพิ่มมากขึ้น อย่างไฟเซอร์อย่างโมเดอร์นา อย่างสปุกนิกวี อย่างเงี้ย ประชาชนก็กล้าฉีด เพราะยังไงก็ต้องฉีด ไม่ฉีดไม่ได้ เพราะโรคระบาดมันต้องปราบด้วยวัคซีน ช้าเร็วก็ต้องฉีด แต่ประชาชนบอกว่ากูขอฉีดตัวที่มันปลอดภัยได้ไหม คือหัวอกเดียวกัน วันนี้ผม ก่อนหน้านี้ผมพยายามแล้วนะว่าเอออย่าอย่าไปเลือกเลยวัคซีนเนี่ยอย่าไปเลือกเลยฉีดไปเถอะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องฉีด แต่มานั่งคิดนอนคิดเอามือเอามือก่ายหน้าผากคิดเอาตีนก่ายหน้าผากคิดเออชีวิตใครแม่งใครก็รัก ไอ้ห่า จะบังคับให้กูไปฉีดในสิ่งที่มันรู้ว่าฉีดแล้วเออไม่รู้ว่ากำหนดอนาคตตัวเองได้หรือเปล่าฉีดฉีดแล้วหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถพูดกันได้ ถูกว่าสามารถรู้สึกกันได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็มีความกลัว พอมีความกลัวใช่สิแม่งเอ้ยเข้ามาทีห้าแสนโดสล้านโดสล่าสุดเข้ามาห้าแสนโดสก็ใช่สิแม่งตัวคนใช้มันไม่ได้ฉีดนี่หว่า แต่ตัวคนตัวคนที่โดนฉีดมันคือประชาชนนี่หว่าจะให้รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเก่งจริงดีจริงเลิศจริงก็สร้างความมั่นใจให้ประชาชนก็เชื่อสิ ถูกว่าก็จบแล้ว แต่หากแต่วันนี้ประชาชนเขา เขายังขาดความมั่นใจอ่ะ นะถ้าขาดความมั่นใจประชาชนเขาก็ไม่กล้าฉีดพอไม่ไม่กล้าฉีดเสร็จปุ๊บเอาแล้วเศรษฐกิจมันจะเปิดได้ยังไงอ่ะวันนี้ การสร้างความเชื่อมั่นแบบนี้เนี่ยมันต้องมี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้ว่าประชาชนกลัวอะไรคุณไม่ต้องเสียดายเลยกับวัคซีนที่เอาเข้ามาเนี่ย เพราะถือว่าซื้อใจประชาชนแม่งซื้อซื้อวัคซีนอะไรอ่ะ ชิโนแวคหรือเอสตราแม่งทิ้งเลย ไม่ต้องฉีด ถือว่าประชาชนเราผิดพลาดก็ต้องรับผิดชอบ เอาสิ่งที่ดีเอาวัคซีนที่ดีเอาตัวที่ดีเข้ามาฉีดให้เขาซะ นะอย่าให้เป็นขี้ปากประชาชน อย่าให้ประชาชนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ว่าอีเหี้ยของดีมึงไม่เอาเข้ามาแต่ของเหี้ยเหี้ยมึงเอาเข้ามามาฉีดให้กับประชาชนและสุดท้ายอ่ะเห็นไหมมันตายเห็นไหมได้รับผลกระทบอย่าให้ประชาชนเขาพูดอย่างนี้สิได้ไหมได้ไหม มึงทำได้ไหมมึงทำได้แต่มึงไม่ทำ ไม่ต้องไปเสียดาย นะผมพูดเลยว่าวัคซีนถ้ามันไม่ดีเนี่ยไม่ต้องเสียดายเงินแค่นั้นน่ะแต่รักษาชีวิตประชาชนไว้ก่อนเนี่ยสิ่งสำคัญเพราะยังไงประชาชนต้องมาลำดับแรก วันนี้เนี่ยเงินไม่ตายเนี่ยหาใหม่ได้เงินไม่ตายหาใหม่ได้ไอ้เงินซื้อวัคซีนมันหาใหม่ได้แต่ชีวิตคนตายเนี่ยมันทดแทนกันได้ไหม ยิ่งถ้าชีวิตคนที่ตายมันคือชีวิตลูกเมียคุณ ญาติพี่น้องคุณ คุณรับผิดชอบอะไรมันหาได้ไหมตังเนี่ยตายแล้วเนี่ย เออมัน มันหาได้ไหมตังเนี่ยถ้ามันตายแล้วไม่มีลมหายใจมันหาได้ไหมหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่ดูแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเนี่ยเลิกนะฮะ อย่าไปดื้อแพ่ง ล่าสุดก็จะเอาเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยพูดบนเวทีไทยไม่ทนเนี่ยก็บอกว่า หยุดเถอะอะไรมันไม่ดีกับประชาชนก็หยุดทำเถอะไม่ดีก็คือความผิดพลาดความผิดพลาดคือสิ่งสิ่งที่ต้องกระทำคืออะไรยอมรับยอมรับสิ่งที่หลังจากยอมรับคืออะไรต้องแก้ไข สิ่งที่หลังจากแก้ไขคืออะไรต้องทำให้มันดีขึ้นจบแค่นี้คุณมีตรรกะง่ายๆเนี่ยนะที่มันควรที่จะคิดได้แบบนี้แค่เท่านี้ นะรับรองประชาชนไม่ด่าคุณหรอก แต่วันนี้เนี่ยไอ้ห่ารู้ทั้งรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีมึงก็ดันเอาเข้ามาดันเอาเข้ามาอยู่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยจะแม่ประชาชนก็ก็กลัวได้ยังไงอ่ะนะจะบอกว่าดียังไงอะไรยังไงเนี่ยวันนี้ประชาชนเนี่ย คือคุณเข้าใจไหมสิ่งหนึ่งที่ประชาชนต้องการคือความเชื่อมั่น อันนี้คือหลักๆเลย เชื่อมั่นในชีความเชื่อมั่นในในที่นี้ก็คืออะไรเชื่อมั่นและให้ให้ความเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยปลอดภัยในเรื่องของชีวิตเขา ฉีดแล้วเขาไม่ได้รับผลกระทบ เขาได้รับความเชื่อมั่นตรงนี้จากจากรัฐบาลจริงๆอ่ะเขาก็กล้าฉีด ความเชื่อมั่นจากรัฐบาลความเชื่อมั่นจากตัววัคซีน ความเชื่อมั่นในหลายๆสิ่งในเรื่องของชีวิตของเขา ว่าจะปลอดภัยจริงแค่นี้เองรัฐบาลให้ได้ไหมถ้ารัฐบาลให้ได้เนี่ยวันนี้คุณไม่ต้องเอากฎหมายไปบังคับเขาว่า ฉีดเถอะถ้าไม่ฉีดแล้วติดคุกไม่ต้องประชาชนเดินตบเท้าเข้าไปฉีดวัคซีนเอง โดยรัฐบาลไม่ต้องขู่ไม่ต้องเข็นไม่ต้องใช้กฎหมายมา ควบคุม คุณเชื่อไหม เพราะอะไรเพราะประชาชนเขารักชีวิตเขาอยู่แล้ว เขารักชีวิตครอบครัวเขาอยู่แล้ววัคซีนต้องการฉีดอยู่แล้ว คุณไปดูหัดดูหัดแหกตาดูถ่างตาดูในคอมเมนต์ในโลกโซเชียลบ้างนะ นะหากแต่วันนี้คุณบอกว่าโลกโซเชียลเป็นโลกแห่งการหลอกลวง นะคนในโซเชียลเชื่อไม่ได้พูดบ้าอะไร เดี๋ยวนี้คนนะมากกว่าครึ่งประเทศเนี่ยเขาใช้โซเชียลเกือบทั้งประเทศแล้วมั้งเนี่ยเขาใช้โซเชียลกันทั้งนั้นเนี่ย ฮะ พูดบ้าอะไร หากแต่คุณถ้าคุณไม่เชื่อ เสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าไอ้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมันไม่งดงามฟังแล้วไม่รื่นหูเนี่ยนะ นะคุณก็จะยังไงทำงานผิดพลาดอยู่อย่างนี้ตลอดอะ เพราะว่าอะไรเพราะ เสียงคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ไม่ฟังเขาเลยอ่ะ คุณไม่ฟังเขาเลย คุณไม่ฟังเขาเลยขออนุญาตนะไอ้มันเป็นรอยต่อถนนผมขับรถด้วยกำลังจะถึงปลายทางมันจะทำให้กล้องสะเทือนหน่อย นะ เขาด่าเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาแนะนำเขาติชมไม่ฟังเขาเลย พอไม่ฟังเขาเลยมันก็จะแก้ไขยังไงอ่ะก็ไม่รู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหนอ่ะตัวเองพลาดตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้เพราะอะไรก็ไม่ฟังคนอื่นเขาเลย แนะนำคนอื่นติเตียน คนอื่นพูดก็ว่าไปด่าก็ฟ้องก็อีกชิบหาย <laughs> ล่าสุดก็เห็นไหมคุณฮาร์ทอ่ะ นักร้องอ่ะโดนซะโดนพี่เอ่อคุณแรมโบ้ฮะ คุณเสกสกลฟ้องไป อย่างง้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปฮะไปสู้กันในศาล นะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆรอฉีดโรงพยาบาลเอกชนแล้วมันเป็นความผิดพลาดจริงๆครับเอ่อเอ่อพี่ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะคอมเมนต์คือถ้ามันเปิดได้เอกชนเนี่ยนำเข้าวัคซีนมาตั้งแต่ทีแรกเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะสภาวะการขาดวัคซีนของคนไทยเนี่ยมันคงไม่มี ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันโอ้ยตายจะเอาเป็นเอาตายกันเรื่องวัคซีนเนี่ย ถูกป่ะ วันนี้ประชาชนเขาก็ฉีดเขาก็ลองผิดลองถูกเขาเองโดยรัฐบาลไม่ต้องบังคับ เอกชนนำเข้าฉีดวัคซีนเอกชนเขาก็ต้องมีมาตรการในการอะไรรับประกันว่าปลอดภัยเอามาฉีดได้ ประชาชนก็เดินไปฉีดรัฐบาลก็ไม่โดนด่าละเพราะไม่ได้ตายจากรัฐบาลประชาชนเขาก็มีวิจารณญาณในการพินิจพิเคราะห์ตัวไหนดีไม่ดีเขาเดินไปฉีด ถ้าปลอดภัยก็บอกยังไงปากต่อปากบอกต่อกันไปเอ้ยตัวนี้ปลอดภัยเฮ้ยฉีดเลยฉีดเลยประชาชนเขาก็เอาตัวรอดของเขาเองได้แต่วันนี้ ไอ้ความคิดต่างๆเนี่ยรัฐบาลเป็นคนกำหนด ให้ประชาชนคิดคิดเองหมดเลย ให้ประชาชนต้องคิด นะฮะ คิดตามรัฐบาลทุกอย่างเลย นะ ประชาชนคิดเองไม่ได้ รัฐบาลกำหนดความคิดให้ประชาชนทุกอย่างเลย กำหนดให้ด้วยกำหนดความคิดให้ด้วยและต้องทำตามด้วย กำหนดว่าต้องเอาอย่างนั้นต้องเอาอย่างนี้ให้ประชาชนต้องคิดว่าอันนี้ดีนะ ประชาชนจะคิดว่าอันนี้ไม่ดีไม่ได้นะ ประชาชนต้องคิดว่าอันนี้ต้องฉีดนะ ประชาชนจะคิดว่าอันนี้ไม่ฉีดไม่ได้นะมึงมึงให้มึงคิดแทนประชาชนหมดเลยโอ้โหเยี่ยมจริงๆนะคิดแทนไว้เท่าไหร่แต่แต่ให้ทำด้วยนะให้ทำตามด้วยนะแม่งเยี่ยมชิบนะแล้วสุดท้ายมันออกมาอย่างเงี้ยคนด่าทั้งประเทศเอาเหรอคุณเอาเหรอ เห็นไหมและนี่แหละคือความผิดพลาด นะครับ เออ นะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ไล่ยาวเลยนะ นะไล่ยาวเลย กี่โมงแล้วเนี่ย